สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วกับรายการ Health Hot News และวันนี้เราเสนอตอนที่ชื่อว่า รวมใจยือริงงา ร่วมลดโลกร้อน ตอนนี้ที่ฉันยืนอยู่ที่โรงพยาบาลยี่งอ เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาสซึ่งคำว่ายี่งอก็เป็นที่มาของคำว่ายือริงงา ในภาษามาลายูนั่นเองนะคะ ค่ะและที่นี่เขาทำกิจกรรมลดโลกร้อนอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมด้านในกันเลยค่ะ ที่ตั้ง 1/17 หมู่ที่ 4 ตำบลยี่งอ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส โรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา โรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง บนพื้นที่ประมาณ 11 ไร่ เป็นโรงพยาบาลแห่งสุดท้ายที่ก่อสร้างในจังหวัดนราธิวาส เปิดใช้บริการครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2553
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสนะครับมีนโยบายในการพัฒนาสถานบริการสาธารณสุขทุกแห่ง โดยให้มีคุณภาพมาตรฐาน ในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนก็จะเป็นนโยบายหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องในการช่วยกันในรณรงค์ในเรื่องของการใช้พลังงานนะครับให้คุ้มค่าช่วยกันในการปรับสภาพภูมิทัศน์ให้มีความร่มเย็นสวยงามโดยการปลูกต้นไม้นะครับและก็ดูแลในเรื่องของสถานบริการต่างๆที่ถูกต้องตามหลักมาตรฐานในเรื่องของการพัฒนาครับ
ในจังหวัดนราธิวาสมีการขับเคลื่อนโดยที่ทำร่วมกับสถานที่ทำงานน่าอยู่ ซึ่งแต่ละปีก็จะมีคัดเลือกโรงพยาบาลที่เป็นต้นแบบในการดำเนินงานลดโลกร้อน เพื่อขยายลงสู่ชุมชนให้ประชาชนได้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็ มีความเป็นอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
โรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เป็นโรงพยาบาลที่เกิดจากการบริจาคของประชาชนในอำเภอยี่งอ เพื่อให้ซื้อที่ดินมาเพื่อให้เกิดโรงพยาบาลในที่แห่งนี้นะครับ ทางทีมงานของเราก็เลยได้คิดเรื่องการตอบแทนไปสู่ชุมชน ก็เลยเป็นที่มาของวิสัยทัศน์เรื่อง The Best Community Owned Hospital คือจะทำโรงพยาบาลที่ดีที่สุดของชุมชน โดยมีลักษณะการบริการที่เป็นเสมือนโรงแรม เพราะฉะนั้นการจัดบริการที่นี่จะเน้นลักษณะสถานที่ที่เป็นเอื้อกับให้เกิดการบริการ เรามีงบจำกัด เรามีเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นภาระที่เรามากับโรงพยาบาล ก็เป็นที่มาของการพยายามน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมาผนวกใช้กับการบริการ เราก็มีเรื่องจิตอาสาเป็นหลัก ก็เลยมีนโยบายเรื่อง Green Office for Green Hospital คือโรงพยาบาลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ให้เกิดการบริการให้กับประชาชนชาวยี่งอครับ
ในปีพุทธศักราช 2556 ได้เข้าร่วมโครงการ Green and Clean ของกรมอนามัย ปัจจุบันได้มีการดำเนินกิจกรรม Green ครบทั้ง 5 กิจกรรม โดยใช้กลยุทธ์ Clean ในการดำเนินงานอย่างชัดเจนมากขึ้น มีการถ่ายทอดสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งใช้โปรแกรม Carbon Footprint เป็นเครื่องมือในการดำเนินงาน เพื่อคำนวณค่าคาร์บอนที่ช่วยลดโลกร้อนของโรงพยาบาลอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยหลักการสุขาภิบาลอย่างยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โรงพยาบาลสามารถยกระดับกิจกรรม Green และพร้อมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ทั้ง 5 กิจกรรม ดังนี้ ด้านการจัดการขยะ มีการคัดแยกขยะเป็น 3 ประเภท คือ ขยะทั่วไป ขยะติดเชื้อ ขยะอันตราย จัดการอย่างถูกหลักสุขาภิบาล และใช้หลักการ 3R คือ Reduce ใช้ถุงผ้าใส่ยาให้ผู้ป่วยแทนถุงพลาสติก Reuse การใช้กระดาษ OPD card เป็นกระดาษ A4 หน้า 2 นำถุงกระดาษห่อ A4 มาทำเป็นถุงใส่เอกสารให้กับผู้รับบริการและเจ้าหน้าที่ นำถังสี ล้อยาง โถที่ชำรุดมาทำเป็นกระถางต้นไม้ รีไซเคิล มีการจัดสถานที่สำหรับการคัดแยกขยะรีไซเคิลเพื่อนำไปจำหน่าย นวัตกรรมอบผ้าด้วยใบเตยหอม การนำจักรยานชำรุดมาทำเป็นจักรยานปั่นรดน้ำ การนำเศษอาหารมาทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ ด้านการจัดการห้องน้ำห้องส้วม มีการพัฒนาส้วมอย่างต่อเนื่องจนได้มาตรฐาน HAS และได้รับรางวัลสุดยอดส้วมระดับประเทศ เมื่อปีพุทธศักราช 2556 นอกจากนี้มีการลดการใช้สารเคมีในห้องน้ำ โดยใช้น้ำหมักชีวภาพ น้ำยาอเนกประสงค์ในการทำความสะอาด และมีการใช้ผิวมะกรูด ตะไคร้หอม และใบเตย แทนการใช้สเปรย์เคมีดับกลิ่นในห้องน้ำ มีนวัตกรรมการแยกน้ำใช้ และการนำน้ำปัสสาวะมาใช้ประโยชน์ ด้านการอนุรักษ์พลังงาน มีการกำหนดมาตรการประหยัดพลังงาน การกำหนดสติกเกอร์สี กำหนดการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด การตั้งโหมด standby คอมพิวเตอร์ทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน นโยบาย carpool ทางเดียวกันไปด้วยกัน รณรงค์การปั่นจักรยานเพื่อลดโลกร้อน ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม มีการจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ เจ้าหน้าที่ใช้จิตอาสา Green Office for Green Hospital เพิ่มบรรยากาศสีเขียวธรรมชาติในการทำงาน การปลูกต้นไม้ในวันสำคัญต่างๆ ทำกิจกรรม 5 สอ และ Big Cleaning Day เป็นประจำ รวมทั้งใช้แนวทางการดำเนินงานสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงาน ควบคู่กับงานประจำ จนได้รับรางวัลชนะเลิศ Healthy Workplace ระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช 2556 และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ด้านโภชนาการ มีการรณรงค์บริโภคผักพื้นบ้าน ผักปลอดสารพิษในโรงพยาบาล โดยใช้น้ำหมักชีวภาพที่ผลิตเองเป็นปุ๋ยแทนการใช้สารเคมี มีสวนเศรษฐกิจพอเพียง นวัตกรรมน้ำสายใยรัก นวัตกรรมข้าวสายรุ้ง เครื่องดื่มฟ้าใส การจัด Healthy Break เป็นน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ มีโรงครัวที่ได้มาตรฐานฮาลาล มีเมนูชูสุขภาพ และมีมาตรการเฝ้าระวังคุณภาพ น้ำอุปโภคบริโภคอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลยังไม่หยุดที่จะพัฒนาต่อยอดกิจกรรมเป็นกรีน เพิ่มอีก 2E คือ Examination การตรวจร่างกายและการดูแลสุขภาพบุคลากร โดยมีกิจกรรมการส่งเสริมสุขภาพเจ้าหน้าที่ การตรวจสุขภาพประจำปี ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคจากการทำงาน เช่น แสงไม่เพียงพอ หรือมีเสียงดังเกินเกณฑ์ การให้ภูมิคุ้มกันโรคต่างๆ และ Exercise การออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกายเพื่อสุขภาพ ทางโรงพยาบาลได้กำหนดให้เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องสังกัดชมรม อย่างน้อยคนละ1ชมรม และกำหนดให้แต่ละวันเป็นวันของแต่ละชมรมต่างๆ โดยมีผู้อำนวยการเป็นโมเดลของการออกกำลังกายให้กับเจ้าหน้าที่
การดำเนินกิจกรรมต่างๆสำเร็จได้ก็เพราะความร่วมมือร่วมใจจากทุกๆท่าน ความภาคภูมิใจในครั้งนี้ทำให้โรงพยาบาลได้รับคำชมจากผู้รับบริการและบุคคลภายนอก และถือเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ที่มีส่วนในการช่วยลดภาวะโลกร้อนในปัจจุบันค่ะ
สำหรับวันนี้สารคดีสั้น Health Hot News กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี